พรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งก็คือใหม่หมดพรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับสองก็อาจจะเคยได้มาแล้วคุณก็ลองมาเป็นอันดับสองดูบ้างก็ลองแบบคือคือใหม่หมดแม้กระทั่งว่าคนที่น่าจะเป็นฝ่ายค้านในยุคนี้ก็ก็น่าจะเป็นความใหม่สำหรับเขาเหมือนกันเออกูก็ไม่เคยค้านเลยมาก่อนปกติก็แบบปกติแบบได้โหวตผ่านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันไปอ่ะ point จริงๆก็คือว่าทุกสี่ปีคุณจะได้เลือกใหม่เสมอจะไม่มีอะไรมาแบบพิสดารพันลึกไม่เอากูไม่ชอบอันนี้กูจะไม่ให้เวลามึงคือใจเห็นอย่างอเมริกานี่ก็ด่ากันยับยับนะเลือกมาก็แบบก็ด่ากันก็แบบว่าใครเชื่อทีมไหนก็เขาก็เชื่อกันไปแล้วก็ไปเลือกกันก็ to be fair แต่ว่ามันก็มีเวลาให้ proof กันได้คนละสี่ปีสี่ปี จริงๆถ้าจะให้จัดเฉดจัดเฉดสเปกตรัมของของของชื่อทางเรียกทางการเมืองเนี่ยใจยังมองว่าตัวเองอนุรักษ์นิยมอยู่เลยเพราะใจช้าคือใจใจไม่แหลมคมเท่ากับน้องๆที่แบบเรสประเด็นหรือว่าอะไรอย่างนี้ขึ้นมา แต่ก่อนเนี่ยจัดรายการกับช่อกับพี่แขกอย่างเงี้ยใจก็ยังแบบฮะอะไรนะขออีกทีซิเออได้เหรอได้เหรออะไรเงี้ยคือเราเป็นคนเราเป็นคนช้าโดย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 ธรรมชาติของเราค่ะ แล้วแล้วใจก็แต่ทรายมีความคิดว่าสิ่ง สิ่งที่เราเชื่อมันไม่ได้ผิดปกติในโลก ใบนี้นึกออกมาคือทรายช้าก็ได้เว้ยแต่ทรายเชื่อว่าคนมันมีสิทธิ์อะคนมันมีสิทธิ์ที่จะพูดชอบไม่ชอบก็เดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากันอีกเรื่องนึงแต่กลายเป็นว่าพอมาอยู่ที่เนี่ยในช่วงแรกๆตรงนั้นน่ะทรายเลยกลายเป็นคนแบบโอ้โหอีนี่แรงอีนี่แบบว่าแหวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันธรรมดามากเลยนะวันที่แบบ ก็ฉันอยากไปเลือกตั้งอะ หรือว่าก็ คนต่างจังหวัดเขาก็มีสิทธิ์เปล่าวะเราเราเราจะเป็นเสียงที่คุณภาพกว่าเขาได้ไงก็เหมือนกันยายเราก็อยู่ต่างจังหวัดก็เลือกอาจจะเลือกไม่ถูกอาจจะเลือกพรรคไม่ถูกใจเราด้วยซ้ำแต่มันก็เป็นสิทธิ์ที่เขาควรจะได้เลือกและได้บอกและได้ใช้เหตุผลของตัวเองสะท้อนผ่านการผ่านการเลือกตั้งออกมาหรือว่าถ้าคนเขาจะเลือก พรรคที่เขาชอบเพราะว่า เลือกปุ๊บถนนบ้านกูดีกูไปทำงานได้อย่างเงี้ย เราจะไปบอกว่าเหตุผลเขามันห่วยกว่าเราได้ไงวะคือคือคือ คือใจโตมาด้วย อะไรแบบนี้อยู่ตลอดแล้ววันหนึ่งมัน ก่อนหน้านี้มันเคยถูก ตัดสินแบบแรงๆอ่ะอย่าเรียกว่าตัดสินเลยเรียกว่าด่าเลยแล้วกันเอาง่ายๆเคยถูกแบบเคยถูกจัด แรงๆมาแล้วก็ สารพัดเหยียดอ่ะใครที่ตามข่าวก็คงจะพอรู้ว่ามัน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 รุนแรงทางอารมณ์มากๆจนวันนี้ จะถามว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นหรือเปล่าก็ไม่นะคะคือใจเชื่อมาตลอดว่าวันนี้มันต้องมีมัน แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ในวันที่ใจโดนเนี่ยใจก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันต้องมีคนเข้าใจกูดิ ที่ว่า นี่มันเรื่องพื้นฐานมากๆเลยนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออคือตอนนั้นก็บอกตัวเองแบบนี้ตลอดว่า มันไม่ใช่เรื่องผิดคือถึงขั้นต้องบอกตัวเองว่าสิ่งที่มึงเป็นสิ่งที่มึงเชื่อมันไม่ได้ผิดเขาถ้าเขาจะไม่ชอบความเห็นมึงก็แค่ไม่ชอบความเห็นมึงเว้ย อย่าแบบ อย่าทำอะไรแค่เพื่อให้ใช้ชีวิตผ่านไปได้เฉพาะหน้า เออซึ่งมันก็สาหัส มากๆจนวันเนี้ยที่มันเป็นแบบเนี้ยซึ่งใจก็ว่ามันดีคือ เราโดยพื้นฐานเราอาจจะเป็นคนโรแมนติกแหละเราก็เลยรู้สึกว่า ยังไงมันก็ดีอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่เรื่องที่ดีอยู่เสมอแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้มาตั้งแต่ต้นว่า ภาพแบบนี้มันจะออกมาได้ในในปีไหนๆเราไม่ระบุเราระบุไม่ได้เนาะเนี่ยเดี๋ยวปีหกหกนะทุกคนจะแบบเย่ลุกขึ้นมาแบบว่าพูดถึงเรื่องอย่างนี้กันอย่างแบบหนาแน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ไปแล้วอะค่ะแล้วแล้วทรายก็รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ที่ดีที่เออก็นี่แหละนี่แหละที่ ที่มันมันควรจะเป็นอะในระบบการเลือกตั้งในแบบประชาธิปไตยเนี่ย วันนี้ทรายเลือกอันเนี้ยเพราะทรายชอบอีกสี่ปีทรายก็ไม่ชอบแล้วทรายก็ไปเลือกอย่างอื่นที่ทรายชอบกว่า เราจะเห็นได้จากผลเลือกตั้งของทั่วโลกเลยนะคะมันจะสวิงไปมาอยู่ระหว่างฝั่งเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมอยู่แล้วจะจะจะจัดจ้านโทนจะเข้มแค่ไหนจะแบบอนุรักษ์จ๋าหรือว่าเสรีจ๋าเนี่ยก็ก็แล้วแต่เฉดของของพรรคการเมืองหรือว่าบรรยากาศของแต่ในแต่ละประเทศซึ่ง สมมุติว่าปีนี้เราเลือก เสรีนิยมมาโอ้ยไม่ work ว่ะรู้สึกว่าแบบมันต้อง ไม่ถูกใจอีกสี่ปีผลเลือกตั้งอาจจะสวิงกลับไปใหม่ไปเป็นฝั่งอนุรักษ์ที่โดนใจกว่าคือใจใจมองว่าคนเรามันมันเปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนได้อยู่แล้วแล้วยิ่งเรา เราเลือกคนจากสิ่งที่เขา present ซึ่งมันก็ไม่ผิดเขาก็ต้อง present ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำได้สิ่งที่คิดว่าจะทำให้เราดีขึ้นคุณจะเชื่อทางไหนเลือกแบบไหนก็เลือกได้มันมันมันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่ความบาปอ่ะเขาอาจจะเคยเชื่ออะไรมาแล้วเขาก็ ช่วงมันก็หลายปีอยู่นะที่มันจะ prove ว่าเอ้ยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆหรือสิ่งที่เราเคยเชื่อมันไม่ฟังก์ชันแล้วมันไม่อัปเดตแล้วในโลกปัจจุบันนี้ ก็เปลี่ยน ซึ่งใจก็ไม่ไม่ใจไม่รู้สึกว่าต้องไปรอเขาแบบเอ๊ะเปลี่ยนว่ะคือก็ไม่เป็นไร ก็เออเปลี่ยนก็ดีแล้วก็จะได้เออมาลองอะไรใหม่ๆด้วยกันก็ใหม่กับสำหรับทุกคนนะใจว่ามันนาทีนี้มันก็คือทุกคนก็ใหม่หมดพรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งก็คือใหม่หมด พรรคที่ได้คะแนนเป็นอันดับสองก็อาจจะเคยได้มาแล้วคุณก็ลองมาเป็นอันดับสองดูบ้างก็ลองแบบคือคือใหม่หมดแม้กระทั่งว่าคนที่น่าจะเป็นฝ่ายค้านในยุคนี้ก็ก็น่าจะเป็นความใหม่สำหรับเขาเหมือนกันเออกูก็ไม่เคยค้านเลยมาก่อนปกติก็แบบปกติแบบได้โหวตผ่านอะไรอย่างเงี้ยคือ มันก็เป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันไปอ่ะ point จริงๆก็คือว่าทุกสี่ปีคุณจะได้เลือกใหม่ เสมอจะไม่มีอะไรมาแบบพิสดารพันลึก ไม่เอากูไม่ชอบอันนี้กูจะไม่ให้เวลามึงคือจะเห็นอย่างอเมริกานี่ก็ด่ากันยับยับนะเลือกมาก็แบบก็ด่ากันก็แบบว่าใครเชื่อทีมไหนก็เขาก็เชื่อกันไปแต่แบบแล้วก็ไปเลือกกัน แค่นั้นเป็นแคมเปญเป็น strategy เป็นซื้อนโยบายเป็นก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยก็ to be fair แต่ว่ามันก็มีเวลาให้ proof กันได้คนละสี่ปีสี่ปี แค่นั้นคือจริงๆอ่ะรอบนี้ อ่าพรรคที่เรียกว่าฝั่งประชาธิปไตยได้คะแนนเสียงล้นหลามอะไรใดๆแต่ถ้าสมมติว่าสี่ปีแล้วมันไม่ work อ่ะ จึงไม่มีใครรู้ถูกไหมแบบไม่ work ไม่คำว่าไม่ work ในที่นี้คือไม่ได้ดั่งใจเพราะเราไม่รู้ว่าความคาดหวังของแต่ละคนน่ะ มันตั้งไว้แค่ไหนบางคนหวังเรื่องเศรษฐกิจบางคนหวังเรื่องนโยบายบางคนหวังเรื่องค่าไฟบางคนหวังเรื่อง อะไรอ่ะการคมนาคมมันความหวังมันเยอะแยะบางคนก็รู้สึกว่าเออตอบโจทย์กูต้องการแค่นี้เขาทำได้ก็ทำได้บางคนแบบเฮ้ยกูต้องการขนาดนี้ทำไมมึงยังทำไม่ได้มึงมาขายก็คราวหน้าก็เลือกใหม่ แค่นั้นเองดังนั้นคือใครที่จะเปลี่ยน ก็เปลี่ยนคือใจไม่ได้มีหน้าที่ไปจัดเขาอะ จริงๆเป็นคนใจกว้างมากนะคะเป็นคนใจกว้างที่โดนตัดสินมาตลอดอะเออไม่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 ได้ล้ออะคือก็เออเขาเปลี่ยนก็ดีแล้วเขาลองดูพี่ลองดูว่าแบบฝั่งนี้สนุกนะด่ากันบันเทิงมากเลยอย่างเงี้ยพี่พี่ลองดูเลยเออก็ก็รู้สึกแบบนั้นมากกว่า